สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำเวิร์กช็อปนะครับ การประกอบเครื่องขนาด สามจุดห้า กิโลวัตต์ หรือว่า สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะมีนักเรียนเข้ามาเรียนนะครับ ในการประกอบติดตั้งเครื่องนะครับ โดยให้ทางศูนย์จัดเตรียมเครื่องไว้ให้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งทางนักเรียนก็จะเอากันมาเองนะครับ การเรียนในลักษณะนี้นะครับ คนที่มาเรียนจะได้เอาตัวเครื่องจริงๆนะครับ มาต่อและก็ทดลองประกอบใช้ แล้วก็นักเรียนก็เอาแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อที่จะ test ระบบแบบ Full Option นะครับ แต่เว้นเฉพาะแผงโซล่าเท่านั้นที่เขาไม่ไม่ได้ยกมานะครับ เราจะมีแผงของทางศูนย์ให้ต่อเพื่อทดสอบเครื่องและการทำงานของเครื่อง การตั้งค่าเครื่อง การ set up ระบบนะครับ พอติดตั้งเองได้ใช้งานได้ เครื่องทำงานถูกต้องทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะยึดอยู่บนกระดานไม้นะครับ ก็ยกกลับบ้านไป ก็ไปติดตั้งต่อได้เลยนะครับ การทำเวิร์กช็อปแบบนี้จะมีประโยชน์มากสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของการติดตั้งนะครับ เพราะบางท่านเอาไปต่อแล้วเครื่องมีปัญหาเอาไปติดตั้งแล้วเซ็ตค่าไม่ถูกนะครับ ท่านเข้ามาเรียนแล้วมีสั่งอุปกรณ์ไว้มันก็จะง่ายนะครับ ในเรื่องที่ท่านจะเอาไปประกอบเพื่อเอาไปใช้งานที่บ้านได้อย่างถูกต้องไม่มีปัญหา ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปนะครับ
นี่ครับผมผมผมจะทำอันแบบนี้เนี่ยเนาะเอออันนี้สามบนสามล่างนะครับอาจารย์
อ่ะ อ่าวนมานี่
ครับเอาตัวตัวนี้มาต่อนี่
อ่าอ่าโอเคถูกต้อง
เหมือนที่อาจารย์แนะนำนะอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาเลย
อ่าอ่า
มาเข้า
ข้างใต้อินเวอร์เตอร์ที่เป็น พี วี in มันจะเขียนว่า พี วี in
มามาเข้าที่ พี วี in
อ่าถูกต้อง
อ่าเป็นบวกกับลบเนาะครับเนาะ
บวกกับลบอ่า
บวกกับลบ
โอเคดูดูรูปเลยดูดูของจริงนี่แหละตามนี้เลยเดี๋ยวจะให้ต่อไปในกระดานเลยก็ต่อเหมือนนี้เลยยกไปก็ยกไปลักษณะนี้เลยจะไม่พลาด
อืม ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อาจารย์บอกว่ามันจะต้องมีอะไรนะชิโนอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
อ่าชิโนมาดักขาออกอยู่ขาออกที่เป็นไฟสองร้อยยี่
เออ เดี๋ยวถ้าเราไม่ชิโนเราเราเราผ่านคัดเอาอีกตัวหนึ่งนะครับอาจารย์คัด
ไปผ่านหลังชิโนถ้าอยากจะผ่านคันเอาอีกตัวเอาเอาออกมาที่ชิโนก่อนและหลังจากชิโนจะไปทำอะไรก็ทำได้หมด
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าเดี๋ยวเนาะ
ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้แกะกล่องนี้แล้วยึดก่อนเลย
แกะตัวนั้นแล้วก็มาแกะตัวนี้
ยกกันออกมาปึ๊บ
ก็มีอันนั้นไว้ให้นะครับ
อ่ามีคู่มือมาให้
เออเนี่ยตัวนี้ลูก
อ่ะทีนี้ลองมาวางบนนี้ดูว่าวางตำไหนและเหลือเนื้อที่ให้วะใส่อุปกรณ์ได้
อืม
มาน่ารักมากเลย
เฮ้ย
น่าจะต้อง
พอดีไหม
ชิดบนไว้อ่าชิดมุมบนอันนี้ก็ชิดมุมบนอ่าอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยข้างล่างเราจะได้ใส่อย่างอื่นได้
ตรงๆเลยครับอืม
อืม
เอาอันใหญ่เลย
ปลดซ้ายขวาออก
อันยาว
ใช่ตัวนี้หรือเปล่าครับเนาะ
นั่นละตัวล่างสุด
กี่ตัวครับตัวเดียว
สองตัวสองฝั่งฝั่งละตัว
อ่านี่ทำมา
อ่าโอเค
อืม
อันนี้อ่ามานี่เดี๋ยวมันจะไม่เห็นกัน
อืม
อ่ะใส่ไว้ลักษณะนี้
อ่า
อ๋อ
คือเครื่องอาจารย์เสรีเขาจะมีสติ๊กเกอร์ได้อย่าให้มันหลุดหาย
อ่า อ่ะทีนี้
อ่ะ เวลาต่อสายเห็นไหมมันจะมีรูน็อตให้เราคลายออกออกมา
อืม
ครับ
ทีเนี้ย
อันนี้ไฟออก
ต้องฝึก ต้องฝึกดู ลองดูเวลาเราคลาย เวลาเราคลายเนี่ยข้างล่างมันจะมีตัวที่มันหนีบกันอยู่อะเราต้องคลายออกมาก่อน
ครับ
เนี่ย
อืม
เราจะเห็นมันวิ่งออกเห็นไหมมันวิ่งออก
อ๋อไอตัวนั้นครับครับครับ
พอเวลาเราใส่มันจะวิ่งเข้า
ครับ
บางคนอ่ะใส่เลย
อืม
แล้วขันมันไม่อยู่
อืม
ดึงแล้วมันจะหลุดแล้วมันจะเกิดการอาร์คและเครื่องจะพัง
อืม
มั่นใจคลายออกมาให้สุดก่อนแล้วก็เอาสายใส่เข้าไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับอ๋อ
อ่าดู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 ช่อง
เนี่ยต่อครับ
อ่า
ต่อครับ
อ่าลงไปดูมันจะเห็น
เห็นไหม เห็นไหม
เห็นแล้ว
พอเราคลายปั๊บเนี่ยมันจะบินมันจะมีรูให้ลูกลงมาดูที่เนี่ยเห็นไหม
อ่า อ่า
อ่า ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ตอนเราขันแล้วเราก็ดึง
อืม
ถูก
ออก
ตัวก่อนที่จะนั่นเอาเนี่ยตัวนี้ก็
ถูก ต้องต้องหัดดูตรงเนี้ย
คลายออกก่อน
ครับ
อืม
เวลาพลาดกันเยอะก็คือเสียบสายแล้วไปเสียบ
อ่า
ผิดรู
อืม
คือไปเสียบข้างหลังมันไม่ได้หนีบกันอะไปเสียบข้างหลังขันนะมันขันแน่นนั่นแหละแต่ว่ามัน
อืม อ๋อเราคลายออก
เห็นเห็นหรือยัง
เราคลายออกแล้วมันจะมีรู
อ่าพอมีรูใส่สายเข้าไปแล้วก็ขันเข้าเอาให้แน่น
อืม เนี่ยต่อครับมาดูสิลูกเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ใส่รูนี้นะลูก
อ่าอย่าใส่ผิดเด้อ
ไม่ใช่ใส่รูนี้นะคือต้องเอาคลายมันออกก่อน อืม
เหมือนกันทุกตัวเลยมันจะการคลายน็อตออกมาแล้วก็ขันเข้าให้แน่นทุกจุดต้องแน่นไม่แน่นไม่ได้มันจะอาร์ค
อืม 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 ใส่เลยมันก็โอ้ตายเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นลูกเทคนิคอีกอันนึงนะเนี่ย
ก็อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ
ว่า
มันจะมีรูน็อตอยู่เด้อ
เดี๋ยวมันเป็นแบบอาจารย์ไม่ใช่แบบนี้เนาะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเอาที่พานอะไร
อ่านั่นถูกต้อง
โอเค เออตัวนี้มันว่า มันไม่ล็อกตัวนี้เหรอเนี่ยลูก อ๋อนี่ไง
อ่าไว้บนสุด
อืมเออเนี่ยตัวคัดเอาลูก
นี่ฟิลอ่ะอ้าวปลด ปลดฝาเปิดฝาออกมา
อืม โอ้ยมาอัน
ต้องปลดออก
หาอาจารย์อยู่หน้าเหี้ยวเพียกำลังฝึกต่ออัน
อ่า เดี๋ยวนะอ่าปลดตัวนี้ออกก่อน
อินเวอร์เตอร์กับ เครื่องอยู่เนี่ยกำลังเช็คอยู่กับแบตนะไอ้
อ่า
อ้าวมาสองครั้งแล้วเนี่ยโทรห้าตัวเมื่อเช้านี่ว่าที่ส่วนตัวมารถ
ยังยังไม่หลุดเอาให้หลุดออกมาเลย
โอ้ยโทรอะไรครับมิจิลีฮะโน
ยังไม่หลุดหรอก
อืม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ต่อสายไฟจากแผงเข้ามาตรงนี้ก่อน รับไฟจากแผงนะดังนั้นเราล็อกตัวนี้ก่อนอ่ะ
ต้อง
ใช้เดี๋ยวนะดูก่อนว่าเข้าได้ไหมโอเคได้อ่ะยิงน็อตทะลุไปเลยแรงกดนิดนึง
โอ้
อืม
อืมเมื่อกี้มันนั่นเนาะ
ใส่ฟิวส์บนล่างคู่หนึ่ง ถ้าเวลาฟิวส์ขาดวิธีเปลี่ยนฟิวส์ก็คือคลายน็อตสองตัวและต่อบนล่าง
ตรงนี้นะครับอาจารย์เนาะ
เนี่ย คือตัวเนี้ยเวลาเราจะยึด เราจะใช้รางปีกนกใช่ไหม
ครับ
มันจะมีเขี้ยว ถ้ามันเข้าอย่างนี้มันเข้าไม่ได้เราต้องดึงตัวนี้ออกมาก่อน
อืม เนาะ
เนี่ยมันดึงตัวนี้
ดึงดึงให้มันล็อก
วิธีดึงก็คือ ใช้ไขควงนี้ ดึง แล้วก็ดึงอีกอัน
อ๋อให้มันล็อก
อ่ามันจะล็อกอ่านี่คือล็อกอยู่ละป๊อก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 เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
อันนี้คือทำให้ดู ล็อกนี่เลย เอาน็อตสองตัวยิงทะลุเลย อ่านั่นแหละเอามือช่วยมันหน่อยคมไปอ่านั่นละ
สองตัว เมื่อกี้มันดังแก๊บเออ
อ่านั่นแหละมันจะดังแกล็บ นี่เวิร์กช็อปให้ต่อเครื่องกันเองนะครับ การเวิร์กช็อปของจริงเอาไปใช้งานจริง
ตัดเลย
ๆอ่า นี่ขั้นตอนการต่อ คัตเอาท์ลง Surge Protection แล้วก็ ดี ซี Breaker นะฮะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ อันนี้เพื่อ เพิ่มทักษะนะครับเวลาเครื่องมีปัญหาอนาคตจะได้ซ่อมแซมเองได้
จริงๆนั่น
อ่าให้ดูโอเคปึ๊กปึ๊กอ่า
อืม
นี่เราต่อ จาก แผง เข้าคัตเอาท์เข้าเบรกเกอร์เข้า Surge Protection
อืม
อืม ได้เนาะโอเค
ที่อยู่แบบนี้
ขอตรวจเช็ค อันนี้ neutral อันนี้ line neutral line อ่ะถูกต้องยึด
L
Sino timer แล้ว
N ใส่ N
สายแน่น แน่นดีถูกต้อง
N ใส่ N
N ไป N L ไป
L ไป L เอาโอเคครับ
L อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะทดลองปล่อยไฟ จากแผงมาดูนะครับว่ามันจะทำงานหรือเปล่าแตะเข้าไปในช่องนั้นอ่ะอ่าแตะเข้าไปในช่อง
อ๋ออันแดงก็เข้าแดง
อ่าแดงเข้าแดงดำเข้าดำ
ดำเข้าดำ
อ่าแล้วดูโวลต์เห็นโวลต์ยัง
โวลต์ได้
สองร้อยห้าสิบสาม
สองร้อยห้าสิบสามโวลต์
อ่าโอเคเอาออกแสดงว่าไฟมาปกตินะ
ครับ ครับ
เอาละทีนี้เรามาไล่ step กันถ้าถูกต้อง
อืมมา
เราต่อแค่นี้ก่อนก่อนที่จะต่อแบตเพื่อเช็คว่าเครื่องทำงานถูกต้อง
มา ครับ
สับคัตเอาท์นี้ขึ้น อ่า
แสดงว่าไอ้ตัวนี้มาถึงนี่แล้ว
อ่าสับคัตเอาท์ขึ้น
ครับสอง อืม
อ่าถูกต้องตัวต่อไป
เปิด
ดันเบรกเกอร์ขึ้น
แล้วยังไม่เปิดตัวนี้เนาะ
ยังไม่เปิดดันเบรกเกอร์ก่อน
อืม อืม
ถ้าถูกต้องจะหน้าจอจะทำงาน
อ๋อหน้าจอมาแล้ว
รอให้มันร้องตีดก่อน
อันนี้เปิดไปยัง
อ่าแป๊บหนึ่งให้มันมีเสียง
ครับ
ตีดเมื่อไหร่เครื่องพร้อมละ
มาแล้ว ครับ
เปิดสวิตช์ข้างเครื่อง
อ่าเปิดตัวนี้
ถ้าถูกต้องชิโน timer จะทำงาน
โอ้มาแล้วครับเนี่ย
มายัง
ออกออกมาแล้วครับ
มาแล้วเนาะ
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบโวลต์
สองร้อยสามสิบโวลต์
โอเค โอเค
ช่วงนี้ก็มีแต่โวลต์มาแล้ว
อ่ะ ทีนี้เราดูกันว่าพัดลมมันจะใช้งานได้หรือยังเอาไฟสองร้อยยี่สิบเสียบเข้ารูนี้ เอาพัดลมตั้งตรงไหนก็ได้ตั้งบนกล่องลังก็ได้
เก็บไป ครับโอเคครับ
อ่ะอ่ะเสียบปลั๊ก ดูว่าไฟสองร้อยยี่สิบใช้งานได้หรือยังเราตอนนี้เราต่อแค่แผง
เสียบ ปลายเลยเนาะ
อ่า
อืม
พัดลมหมุนไหม
หมุนแล้วครับ
หมุน อ่ะ
อืม
ทีนี้ หมายความว่าเครื่อง ทำงานได้ปกติไม่มีอะไรผิดพลาด
ครับ ครับ
ไฟจากแผงเข้ามาใช้ไฟจากแผงโดยตรงใช้งานได้เลย
อ่า ไปแล้วครับเนี่ยไฟไป
แสดงว่าเครื่องปกติ
ครับสองร้อยยี่สิบโวลต์
ตัวนี้ กระพริบเพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ เดี๋ยวเราต่อแบตมันจะหายกระพริบ
อืม
อ่านี่เราเรา test เครื่องว่าเครื่องมันปกติที่ส่งมาจากร้านของอาจารย์เสรี
อืม อืม
อ่าใช้งานได้ไม่มีปัญหา
เอ๊ะแต่ว่าแผงของผมมันจะไม่ถึงสองร้อยสามสิบเนาะ
อ่ามันจะสองร้อยกว่าไม่เป็นไรเครื่องนี้ทำงานตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบจนถึงสี่ร้อยห้าสิบโวลต์
อืม อืม อ๋อแต่ว่ามันมาเท่าไหร่มันก็จะบอก
อ่ามันก็จะอัพไฟให้สองร้อยสามตรงเนี้ยยังไงก็มาสองร้อยสาม
อ่า
ถึงไฟแผงเรามาสักหนึ่งร้อยห้าสิบไอ้ตรงนี้ก็สองร้อยสามในนี้มันมีตัว
เออ อืม
boost ไฟอยู่
เออ อ๋อมันจะมันจะแปลงมาถึงสองร้อยสามสิบอ๋อครับครับโอ้เข้าใจเข้าใจเพราะงั้นนะ
อ่า ถูกต้องมันดันไฟขึ้นมาสองร้อยสามสิบให้เอง อ่าโอเค
มันประมาณสองร้อยมันจะขึ้นสองร้อยสามสิบ
โอเค อ่านะครับอันนี้ก็คือเครื่อง test เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะไปว่ากันที่แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ครับ ใหม่แกะกล่องมาเลย เอ็น เอ็ม ซี อยู่ที่ยี่สิบสี่โวลต์สองร้อยสามสิบกว่าแอมป์นะฮะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มาใช้กับฝั่งนี้ โดยจะมาต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่ อ่ะ
อ่าโอเค
โอเค อ่า สุดหล่อรออยู่ข้างในแล้ว
โอ้มาแล้วครับเนี่ยมันจะติดตรงนี้แล้ว
อ่าโอเคอ่ะ หยิบออกกันมาเลย อ่าหยิบทุกอย่างออกมา
อันนี้
อ่าบอร์ด ตัวนี้บอร์ดโอเค
อืมมันเป็นตัวนี้นะ เราต้องมีสายมาให้
อ่ะ ยกออกจากลังมาวางนอกโต๊ะเลย
ไม่รู้ตัวอะไรเป็นตัวอะไรแล้วแถวนี้เนาะ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับ อันนี้เอ็น
อืม
เอ็ม ซี ที่เขาส่งมาให้
ครับ
ตัวนี้เป็นบอร์ดแสดงผล
อืม
ข้างหน้านี้เป็นฉนวน วางอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ด้านข้างอย่าไปวางนะมันเป็นสแตนเลสอย่างนี้
อืม อืม
ไม่ได้เดี๋ยวมันช็อตถ้าวางอย่างนี้มันจะช็อต เอาว่าวางอย่างนี้ จะอาจจะเอามาวางบนโฟมพวกนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวแปะเอา
เอาสัมผัสเลยเนาะ
อ่ากรีดโฟมเอาแล้วก็วางอย่างนี้
อืมอืม
ไว้ดูค่าโวลต์ต่างๆ
ครับ
อ่ะ
เอาเราต้องเราต้องตัด
ทีนี้ผมจะให้ต่อเองนะ
อืม
อันนี้คือสายสายไฟ ผมมองว่าน่าจะเป็นสายสำรองนะเส้นนี้ เส้นที่จะใช้งานก็จะมี อันนี้คือขั้วลบ
อืม
ที่เป็น บี เอ็ม เอส
อ๋ออันตัวนี้หรือเปล่าครับที่เขาต่อมาให้นะครับอาจารย์นะ
นะฮะ อ่า ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู
อืม
เราจะได้ดูกันด้วย อ่า เป็น บี เอ็ม เอส รุ่น สามร้อยยี่สิบ แอมป์ สิบหก เอส นะ อ่า บี เอ็ม เอส ต่อมาแล้ว ตัวนี้คือตัวที่ต่อแบตเตอรี่ไปใช้งาน อันนี้คือ C ลบ B ลบมันต่อกับแบตอยู่ แต่ตัวนี้คือสายที่ไปใช้งาน ตัวที่เราจะต้องแกะมาต่อตัวนี้ อ่า นี่คือไปต่อเข้ากับโมดูลนี้ แกะพลาสติกที่มันคุมอยู่ออก
อืม
หนึ่งตัว
โอ้อันนี้เป็นสายสายลบนะครับอาจารย์เนาะ
เป็น เป็นสายลบฮะ นี่สายลบ เดี๋ยวผมจะต่อไปให้เลย
โอ้ อืม
เดี๋ยวจะต่อไปให้เลย เดี๋ยวมีอันนี้หนึ่งเส้น
อืมมันทำไมไปบอกว่านี่ก็ B ก็ลบ C ก็ลบ
ครับ อื้อหือ จุกเข้ามาในรู
อืม
แล้วนี่ถ้าไม่มาเรียนไม่รู้ว่าเนี่ย เนี่ยยัด ยัดอยู่ในรูนี้ โอ้โห นี่ถ้าไม่มาเรียนนะ
เออ
รับรองนั่งมึน
นึกว่าเขาติดมาอยู่ข้าง้ในแล้วเนี่ย
โอ มันอยู่ข้างในใครจะกล้าดึง
เออ
อ่า นี่มาเรียนก็ได้รู้ไป
เออนึกว่าติดมาให้แล้วนะ
อ่ะ โอเค
เออ อันนี้ที่เขาเรียกว่า บี เอ็ม เอส
บี เอ็ม เอส
อืม
Battery Management System
อืม
อ่า บริหารจัดการแบตเตอรี่ที่เป็นตระกูลลิเธียมทั้งหมด ทีนี้ อ่ะ ถือเส้นนี้ เดี๋ยวจะให้ต่อสาย เส้นนี้จะโดนต่อเข้านี่
อืม
จับมันหงายอย่างนี้ แล้วก็เสียบนี่ อ่ะ
อืม นะต่อไป
เสียบเข้านี่
อืม อืมเรา เราจะรู้หรือเปล่าว่ามันต้องต่อเข้าตรงไหนเนาะ
อ่า
เออโอ้มันคล้ายๆไอ้
นั่นแหละเลยต้องมาเรียน
อะไรนะจุกหัวคอมเนาะ
อ่าได้ละได้ละ อ่า เสียบอยู่ละ อ่ะ
จุกหัวคอม
อ่า ผมดึงอันนี้ขึ้นมา อ่ะ ปลด
อืม
พลาสติกออก
ดึงสายออก
เนี่ย มันจะรู้ไหมล่ะ ถ้าว่าเขาพันพลาสติกไว้อย่างนี้อ่ะ
เว้ยนึกว่าเขาต่อแล้วเขาเอากันไฟกันอะไรพุ่นแล้ว
ว่าเราต้องมาแกะ นะเขากันไม่ให้ช็อต เพราะไอ้ตัวเนี้ย
เออ
แบตมันมีไฟแล้ว ถ้าขนส่งมัน
อืม
พลาด แบตจะพัง อ่า
อ๋อ มันจะเป็นปลั๊กเหมือน
นี่เขาใส่ safe มาให้
เหมือนคอมพิวเตอร์ลูกตัวนั้นนะดึงเออ
อ่าโอเค
มันจะ
ตัวนี้จะเสียบเข้าฝั่งนี้เดี๋ยวนะเวลาเสียบ
อืม
ดูร่องบากมัน
อืม
ร่องบากต้องอยู่ข้างบน
อืม มันมี
มันจะมีร่องบากอยู่อ่าเสียบ
เออมันมีมันมีหัวของมันอยู่แล้วเนาะ
อ่าเสียบเข้าไป
อืมให้ตรงตรงครับ อ้าว
อ่า
มีไฟขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ่าโอเค
นั่น มาแล้วเนี่ย
เห็นไหมมาละ
อืม
อันนี้บอกอะไรบ้างอ่ามาไล่กัน
มัน มันทาง
มันบอกว่าตอนนี้มีไฟอยู่ยี่สิบเก้าโวลต์
ยี่สิบเก้าโวลต์แบตนะครับ
อ่าโวลต์ของแบตเตอรี่นะตอนนี้นะ
อ่า ยี่สิบเก้าโวลต์
แล้วก็เริ่มทำงานนี้มันจะ
ศูนย์ศูนย์
นาฬิกาไปให้ว่าเราเริ่มใช้แบตเมื่อไหร่ทีนี้ข้างๆมันจะมีปุ่มอยู่สองปุ่มปุ่มเล็กๆอ่ากดกดได้เพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าจอ
อืม หืม อืม
อ่าสมมุติผมกดหนึ่งที
อืม
อ่ามันจะเปลี่ยนหน้าจอมันก็จะบอกค่าอุณหภูมิบ้างอะไรบ้างก็อย่าสนใจเราค่าที่เราอยากรู้ก็แล้วกันเราก็กดไปอีก
อืม อืมอันกดตัวบนใช่ไหมครับ กดตัวบน
ตัวบนก็ได้ล่างก็ได้มันมันสลับกัน
อ๋อ อืม
อ่าเราจะเน้นตัวนี้
อืม
ตัวนี้บอกว่าอะไรบอกว่า โวลต์ใช้
ยี่สิบ
มีอยู่ยี่สิบเก้าโวลต์แบตยี่สิบสี่แต่มีให้ถึงยี่สิบเก้า
อืมหืม
เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์ แอมป์ถ้ามีการดึงกระแสตรงนี้จะเปลี่ยนตัวเลขนะฮะ
แอม
โอเคทีนี้มาดูแอมป์ของแบตลูกตัวนี้ก็คือสองร้อยสามสิบแปดแอมป์นี่ฮะที่มันบอกแอมป์อยู่
อืม อืม
อ่าทีนี้ไปอีกค่าหนึ่ง อันนี้คือบอกบอกเซลล์ ที่มัน balance อยู่นะตอนนี้เห็นนะเซลล์ที่หนึ่ง
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดห้าเซลล์ที่สอง สี่จุดหนึ่งเจ็ดหก
อืม
สี่จุดหนึ่งเจ็ดแปด มันจะไล่ไล่กันมันจะเฉลี่ยไฟให้เรามันมีทั้งหมดเจ็ดเซลล์ในนี้
อืม เอา
อ่ามันจะมีแค่ศูนย์จุดเจ็ด
ครับ ศูนย์
มันจะปรับค่า ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยให้ใกล้เคียงกันที่สุดอันนี้เขาเรียกว่าการ
อืม
balance เซลล์
อืม
อ่าเครื่องมันจัดการเองเราก็มีหน้าที่ใช้ตัวนี้ตัวนี้ไว้ดูค่า
เออ ยี่สิบเก้าโวลต์
ไว้ดูโวลต์ ดูแอมป์
ครับ
ที่ใช้
ครับ
ที่โหลดมันดึงไปหรือว่าที่มันชาร์จลงมา อ่าแค่นี้แบตพร้อมใช้แล้วโอเค ต่อแบต
ต่อ ต่ออินเวอร์เตอร์กับแบตก่อน
ให้เรียบร้อยก่อนอ่าทีนี้
ครับ
ตอนที่เอาสายลบมาแตะกันเนี่ยมันจะเปรี้ยออกมาไม่ต้องตกใจเอาแตะให้มันเปรี้ยเสียทีหนึ่งแตะเอาแตะกัน
นี่นะครับ
ชนกันอ่า อ่า
นี่โอ้มัด
เปรี้ยไม่ต้องตกใจมันจะเปรี้ยแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นมันจะไม่เปรี้ยอีกแล้ว
อืม
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เสมอมันจะเปรี้ยเพราะว่า ตัวคาปาในนี้มันจะ discharge ราวน็อตตัวนั้นร้อยระหว่างรูเข้าหากัน ตอนทำระวังอย่าให้ไปโดนโลหะใดๆทั้งสิ้นอ่ะ
อ๋อ ข้างเนี่ยเนาะ
ร้อยน็อตเลย ใส่แหวนร้อยน็อต
แนวจับก็ไม่เป็นไรนะมั้งนะ
อ่าไม่เป็นไรละ แค่มันเปี้ยให้ตกใจ
อืม
คือถ้ามันเปี้ยแสดงว่ามันทำงานถ้าไม่เปี้ยแสดงว่าไม่ทำงาน ทุกจุดต้องแน่น หลวมไม่ได้ ดังนั้นขันก็ให้แน่นให้ตึงมือ ชาร์จเข้า
อ๋อ ศูนย์จุดหกแอมป์ไฟชาร์จเข้า
อ่าไฟชาร์จเข้า
เนี่ยเมื่อกี้มันไม่ได้มันชาร์จ ชาร์จเข้ามาเนี่ยเนาะเข้าแบตเตอรี่
เนี่ยมันชาร์จเข้าอะไรเนี่ยด้านเนี้ยมันวิ่งลง
อืม
อันเนี้ยคือชาร์จเข้า
เข้า ศูนย์จุดหก แอมป์แล้วมันก็จะไปเรื่อยๆไหมครับ
อ่า เติมไปเรื่อยๆทั้งวัน
เออเป็น
แล้ว
ศูนย์
เติม
ถ้าใช้
จุดเจ็ดจุดแปด
คือคือถามว่าทำไมมันเข้าน้อยจังเพราะว่าแบตมันจะเต็มอยู่แล้วยี่สิบเก้าโวลต์
อืม
พอแบตจะเต็มเนี่ยมันเข้ามาแค่เลี้ยงสถานะแบตเฉยๆแต่ถ้าแบตเราใช้ไปจนเกือบหมดนะตอนเย็นๆสัก
อืม
กะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะเหลืออยู่ยี่สิบสาม
อืม
ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยอยู่ชาร์จเป็นสี่ห้าสิบแอมป์เลย
อืม
อืม
อ่า
อืม
ครับ
ดังนั้นอ่ะเราพยายามที่จะให้แบตลูกเนี้ย สมมุติ เราเราต่อใช้งานอยู่แล้วเรามาดูตอนที่ห้าโมงเย็นถ้าตรงเนี้ยอยู่สักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดโวลต์แสดงว่าคืนนั้นใช้งานได้ยาวแต่ถ้าตรงเนี้ยเหลืออยู่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแสดงว่าคืนนั้นอ่ะแบตเราเหลือน้อย
ตั้งตั้งไว้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับตัวนี้ใช่ไหม
เราตั้งตัดไว้ที่ยี่สิบสี่
อ่า
คือถ้า
อืม
ไอตัวเนี้ยพอเจอแบตเหลือยี่สิบสี่ปุ๊บมันตัดการทำงานเลยแบตก็จะหยุดจ่ายไฟ รอจนเช้ามันจะกลับมาทำงานใหม่
แล้วดูตรงไหนครับว่ามันจะชะมันจะเอาออกไปเท่าไหร่
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงเนี้ย
ตรงแอมออกเนี่ยอ่ามันจะบอกว่ามันดึงออกไปเท่าไหร่
อ๋อนี่คือ M M ออก
เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะแบตมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
M เข้าแล้ว
อันนี้
ดูเปอร์เซ็นต์นี้ก็ได้
อันนี้มันชาร์จเข้าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ตอนนี้มันชาร์จเข้ามันมันชาร์จเลี้ยงสถานะเฉยๆ
เออ
ศูนย์จุดศูนย์หกแอมป์
อืม
แล้วถ้าลองลองเปิดนี่
อ่าเปิดเลยอ่าลอง อ่าอยากเปิดก็เปิดนะแอมป์ก็วิ่งขึ้น อ่าเปิดแอร์ตัวหนึ่งปึ๊บแอมป์ขึ้นไปสองแอมป์ อ่ะ นี่โหลดพอเห็นนะแบตเตอรี่ก็ยังชาร์จลงแบตอยู่ไม่มีการจ่ายให้โหลด
อืม
แสดงว่าแสงพอ
แสดงว่าแดดพออ่า
อันนี้ก็ชาร์จเข้ามันนะ
มันก็ชาร์จเข้าเหมือนเดิมเนี่ยเลี้ยงสถานะแบตที่
อืม
ศูนย์จุดหก แอมป์ เพราะแบตเรามีไฟเต็ม
ถ้า ถ้ามันเป็นยี่สิบเก้ากว่าๆนี่แสดงว่าแบตของเรา
perfect เต็ม
อ่า
ปิดและไล่ถอดอ่าสิ่งที่ไล่ถอดก็คือเหมือนเดิมปิดไล่
อ่ะ
step ย้อนขึ้นปิดเครื่องก่อน
ปิดเครื่องก่อน ปิดเลยครับ
อ่าปิดเลย ปิดเครื่องสับเบเกอร์
สับเลย
สับคัทเอาท์ อ่าสับได้เลย
อืมตอนปิด
โอเค
เราต้องรอให้เสียงมันแบบ
ใช่ให้มันตีดจนจบก็ค่อยสับ
หายก่อน อืม
อ่าทีนี้ก็เวลาถอดแบตก็เหมือนกัน
อย่าไปให้มันโดน
อย่าอย่าไปให้มันโดนใช่อ่าปลดปลดตรงตรงนี้ออกให้มันเหลือเลยเดี๋ยวพันพันเทปพันกระดาษกาวไป
เดี๋ยว การถอดแบตก็ต้อง
ย้อนย้อนกลับหมดเลย
ถอดแบต
คือเราต้องถอดนี้ก่อน
อ่าถูกถอดจากนู่นแล้วมาถอดที่เครื่องอ่าแล้วก็ถอดที่เครื่องเออถอดที่แบตแล้วมาถอดที่เครื่อง
การถอดแบตก็ต้องถอด
อ่า ใช่
ถอดลบก่อนเนาะ
ทุกอย่าง ใช่ถอดน็อตก่อน
อันนี้มันแตะได้ใช่ไหมมัน
ได้ได้ได้
ไม่ช็อตนะ
ไม่ดูดละไม่ดูดละ
อืม
ถอดลบ
เอาอันนั้น
แนะแนะนำตัวนิดครับมาจากไหนยังไง
ครับสวัสดีครับ อ่าผมนายอุทัยธนสูตรนะครับอ่า จากจังหวัดเลยครับ คือที่บ้านสวนไม่มีไฟใช้ก็เลยได้ดูตาม คลิปติดตามท่านอาจารย์โอเล่วันนี้ก็เลยเดินทางมาอีกวันหนึ่งพอดีได้ทั้ง อินเวอร์เตอร์ ตั้งค่าตั้งอะไรอาจารย์ให้หมดทุกอย่างเลยครับโอ้ด้วยความขอบคุณยิ่งสุด สุดยอดจริงๆครับ อาจารย์ อ่าแล้วก็อะไรที่เราไม่เข้าใจท่านก็ดำเนินการสอนให้แล้ว ต้องทำเองด้วยนะครับ
อ่า
ให้ต่อเองให้เสียบเองอะไร เออมือไม้จะสั่นไปบ้างแต่ว่ามันธรรมดาเนาะมันเกี่ยวกับไฟแต่ว่าไม่มีปัญหาอาจารย์เพิ่นแนะนำหมดทุกอย่างครับ
อืม เคยเคยติดตั้งระบบโซล่าเซลล์อะไรมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
ไม่ อ่า
ผมนะ
แล้วแล้วนี่คือต่อไปแล้วใช้งานได้
ครับ ครับ
คิดว่าเอาไปทำเองได้แล้ว
ก็คิดว่าถ้า ลงไปนี่ก็จะดำเนินการเลยครับแต่ว่าถ้าช้าไปหน่อยมันอักกลัวมันลืม <laughs> ได้จดเลย
จดไว้หมดแล้วจดไว้หมดแล้ว
จดแล้วครับจดแล้วครับก็ทั้งจดทั้งอะไรก็พอดีได้ ลูกชาย
ฮะ
มาช่วยจำช่วยอะไรก็เห็นเขาทำก็ เออน่าจะน่าจะถ้ามีน่าต่อยอดได้นี่หว่าเนาะต่อตระกูลต่อยอดได้นี่เนี่ยไปเนี่ยแบบเนี้ย
อ่า อ่านะ
ก็ครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ
อาจารย์ครับผมโอ้ยสุดยอดจริงๆได้
<laughs>
มีไฟมีอะไรใช้ก็เพราะอาจารย์นี่แหละเราจะ ระลึกถึงอาจารย์เสมอว่าพอช่วงปีใหม่พอดีเนาะก็จะเออปีใหม่ปีไหนก็โอ้ย
ได้ได้มีไฟใช้เนาะ
ครับคงได้มีโอกาสได้ครับคงมีโอกาสได้มาหาอาจารย์อีกเพราะว่าเพื่อนเขาก็ติดต่อมาอยู่ครับ
โอเค ครับผมขอบคุณครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับ